เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Nissan Tiida ครับปี 2007 รถสวยเลยนะครับตัวท็อปกับราคามอไซค์ 69,000 บาทเท่านั้นเองตัวรถยังสวยขี่เที่ยวขี่เดินทางใช้งานได้สบาย เครื่อง 1.8 แน่นๆครับไม่เคยแก๊ส สวยงามสะอาดทั้งภายนอกภายใน ภายนอกสีเงาฉ่ำๆนะครับ เกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบ กระจกไฟฟ้าประตูระบบเซ็นทรัลล็อก สีสันสวยงามแม็กสวยๆครับยางดอกดีใช้กันอีกยาวๆนะครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆภายในยังสวยสะอาดสภาพดีครับเบาะหนังไม่มีขาดวิทยุจอ Android แอร์หนาวๆเลยทีเดียวครับช่วงล่างนิ่มนั่งสบาย พร้อมกับประกันชั้น3ไปด้วยนะครับเล่มเอกสารชุดโอนครบๆสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมหรือกดที่ชื่อคลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ